ตำนานรักโลงคู่วัดหัวลำโพง ย้อนรอยชีวิตสีดากับความรักที่ไม่สมหวัง สู่ตำนานรักโลงคู่วัดหัวลำโพง วันนี้รายการปาฏิหาริย์ช่วง เจนจิราหามาเล่า จะพาไปย้อนดูตำนานนี้กันค่ะ สีดาเป็นเรื่องราวจากชีวิตจริงเมื่อปีพ.ศ. 2510 ของสาวประเภทสองที่ชื่อประโนดวิเศษแพทย์ รุ่นพี่ที่สนิทสนมกับประโนดเล่าว่า ปัจจุบันความสวยสาวของสาวประเภทสองเป็นเรื่องธรรมดาที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป แต่สำหรับเมื่อก่อน ประโนดสวยเกินกว่าผู้หญิงบางคน และไม่มีสาวประเภทสองคนใดเทียบได้เลย สีดา บางส่วนของเรื่องราวที่ผู้แต่งจำเป็นต้องดัดแปลง ทำให้มีบางเสี้ยวของเหตุการณ์ต่างไปจากความเป็นจริง ในบทเพลงหมายถึงนางเอกนาฏศิลป์โขนของกรมศิลปากรเมื่อเกือบ 40 ปีก่อน หากแต่ชีวิตจริงเขาสิ่งที่ทำให้ประโนดโดดเด่นมากที่สุดในยุคนั้นก็คือความสวย ปัจจุบันมีหลักฐานและภาพถ่ายของประโนดเหลืออยู่ไม่มากนัก ประโนดเธอเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2481 เป็นบุตรของนายยงและหม่อมหลวงหญิงบุญนาควิเศษแพทย์ ซึ่งเป็นครอบครัวมีฐานะดี ประโนดมีพี่น้องทั้งหมด 5 คน และด้วยความที่เป็นบุตรชายเพียงคนเดียวของบ้าน จึงเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ ประโนดเติบโตขึ้นมาท่ามกลางถูกลุมล้อมด้วยพี่น้องที่เป็นผู้หญิง และค่อยๆซึมซับความอ่อนหวาน เรียบร้อยแบบผู้หญิงของคนรอบข้างไว้อย่างไม่รู้ตัว หลังเรียนจบระดับประถมที่โรงเรียนใกล้บ้าน ย่านซอยสวนพลู ประมาณปี 2492 ด้วยความสนใจในการแสดงตั้งแต่เยาว์วัย และการสนับสนุนของผู้เป็นแม่ ประโนดจึงตัดสินใจสอบเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากร หรือวิทยาลัยนาฏศิลป์ในปัจจุบัน นอกจากจะเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ประโนดเป็นที่รู้จักในชื่อของสีดาแล้ว ที่นี่ยังเปิดโอกาสให้เขาสามารถแสดงบุคลิกที่เบี่ยงเบนไปจากเพศที่แท้จริงของตนเองได้อย่างอิสระเสรี การสวมบทบาทสตรีเพศและความอ่อนหวานงดงามของศิลปะ เป็นส่วนส่งเสริมให้ร่างกายและจิตใจของประโนดเปลี่ยนแปลงมาเป็นผู้หญิงอย่างเต็มตัว สามารถแต่งตัวเป็นผู้หญิงได้ตามอย่างที่ใจปรารถนา เพราะขณะนั้นสภาพสังคมไทยยังไม่ยอมรับพฤติกรรมเบี่ยงเบนเพศ ประโนชในวัย 14 ปี จึงมักลักลอบหนีออกไปแสดงโขนกับบุคคลภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนนาฏศิลป์ขณะนั้นไม่อนุญาตอย่างเด็ดขาด รวมทั้งเริ่มคบหากับเพื่อนต่างโรงเรียนที่มีลักษณะเดียวกัน และทำให้ชีวิตในโรงเรียนนาฏศิลป์ของประโนชสิ้นสุดลงในเวลาเพียง 3 ปี ประโนชมีอิสระเสรีมากขึ้น และยังคงใช้ชีวิตวนเวียนอยู่ในแวดวงนาฏศิลป์โขน โดยร่วมกับเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน ใช้วิชานาฏศิลป์ที่ติดตัวมา รับแสดงโขนตามงานการกุศลต่างๆ ซึ่งต่อมาได้สร้างชื่อเสียงให้เธอเป็นที่รู้จักในนามของสีดา สีดาคือนางงามในวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์ที่มีความงดงามอย่างมาก และช่วงเวลานี้เองที่ครูน้อยหรือสุรพลโทนวินิก ได้มีโอกาสชมการแสดงของประโนชและความสวยของเธอที่ยังคงประทับอยู่ในความทรงจำ จึงกลายเป็นต้นกำหนดของบทเพลงสีดาในอีก 22 ปีต่อมา ความงามของประโนชวิเศษแพทย์นี้เป็นที่โด่งดังมากในหมู่สาวประเภท2ในยุคนั้น หลังออกจากการเป็นนักเรียนของวิทยาลัยนาฏศิลป์ เธอเริ่มเดินสายประกวดนับครั้งไม่ถ้วน ลงเวทีไหนเป็นต้องชนะเวทีนั้น เรียกว่าสวยไร้คู่แข่ง จนบรรดาเพื่อนร่วมรุ่นถึงกับข่มขู่เวทีประกวดสาวงามประเภท2ในยุคนั้นว่า ถ้าเวทีไหนมีประโนชนางประโนชเข้าประกวด คนอื่นจะไม่ยอมลงประกวดด้วย ในแวดวงสาวงามประเภท2มีการตั้งฉายาให้ประโนชวิเศษแพทย์ว่า นางงาม 50 มงกุฎ เพราะสวยแบบไร้คู่แข่ง ประโนชได้พบรักกับชายหนุ่มชื่อสมบูรณ์ ทั้งคู่คบหาและอยู่กินกันนานถึง 8 ปีเต็ม สุดท้ายก็เลิกรากันไปและนายสมบูรณ์ก็หันไปคบกับผู้หญิงอื่น จนผ่านไป 2-3 ปี ประโนชก็ได้มาเจอกับสมชายแก้วจินดา หรือชีพ มีอาชีพขับรถรับจ้าง รูปหล่อ สุภาพเรียบร้อย พูดจาดี ทั้งคู่ตกลงปรงใจและย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านพักย่านซอยสวนพลู แต่แล้วปัญหาเดิมก็กลับมาทำร้ายทั้งคู่ นั่นคือความหวาดระแวง หึงหวง ครั้งหนึ่งทั้งคู่ได้ไปสาบานต่อกันที่วัดพระแก้ว และศาลหลักเมืองว่า ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน ก็ขอให้ตายด้วยกัน ถ้าสีดาตายก่อน ชีพจะต้องตายตามไป แต่ถ้าชีพตายก่อน สีดาก็จะต้องตายตามไป หลังจากนั้นทั้งคู่ได้ทะเลาะกันอีกหลายครั้ง สุดท้ายจึงตัดสินใจแยกกันอยู่ ประโนชคิดตลอดเวลาว่า เธอไม่ใช่หญิงแท้ เธอจึงระแคะระคายว่าชีพจะมีผู้หญิงอื่นมาติดพัน จนเป็นสาเหตุให้ทั้งคู่กลับมาทะเลาะกันอีกครั้ง เรื่องนี้เป็นสาเหตุที่ตอกย้ำความเชื่อของเธอจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ประโนชได้ตัดสินใจดื่มยาและพยายามปลิดชีพตัวเองอยู่หลายครั้ง แต่ก็มีคนช่วยชีวิตไว้ได้ทัน และในการพยายามปลิดชีพตัวเองครั้งสุดท้ายเป็นผลสำเร็จ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2510 ลมหายใจสุดท้ายของปราโนชก็สิ้นสุดลงอย่างโดดเดี่ยวในบ้านพักของเธอ เมื่อชีพทราบข่าวก็ได้แต่พร่ำพูดแต่ประโยคที่ว่า ผมจะตามพี่ไป พี่รอผมด้วย พางร้องไห้กอดร่างของปราโนชแน่น เย็นวันเดียวกันนั่นเอง ชีพได้บวชอุทิศส่วนกุศลให้กับปราโนช หลังจากสวดศพครบ3คืน เณรชีพตัดสินใจสึก จากนั้นได้นำสมบัติที่ซื้อร่วมกันไปจำนำ และนำเงินที่ได้ไปให้คนแก่ในบ้าน และได้เขียนจดหมายสั่งเสียว่า ขอให้นำเงินจำนวนดังกล่าวนี้ เพื่อทำฌาปนกิจของเขา ขอให้พี่ๆช่วยเป็นภาระในการเลี้ยงดูแม่ ส่วนร่างของเขาให้เอาไว้ที่วัดหัวลำโพง คู่กับร่างของโนด ต่อมาชีพก็จบชีวิตลงด้วยวิธีเดียวกับสีดา และเสียชีวิตเมื่อตอนเที่ยงวันที่ 15 พฤษภาคม 2510 เดือนปีเดียวกัน